セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ high school มิตรภาพอย่างเรื่อง Sleep Over คืนกรี๊ดสาวโจ๊ะจะเป็นอย่างไรเมื่อแก๊งเด็กสาวชั้นมัธยมต้นที่แสนจะธรรมดาต้องมาร่วมภารกิจท้าชิงการแข่งขันที่นั่งประจำกลุ่มในช่วงม.ปลายกับแก๊งสาวสุดป๊อปความโกลาหลจึงได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อบททดสอบที่ท้าทายกลับสร้างความปั่นป่วนได้อย่างสุดขั้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยและก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวต่างๆนั้นวันนี้ก็มีแอปพลิเคชันจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบอ่านการ์ตูน comic มังงะโดยเฉพาะสาวกแนววายเข้ามารวมกันตรงนี้ได้เลยด้วยแอปพลิเคชันใหม่ iManga ที่กำลังมาแรงเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวความรักดราม่าโรแมนติกย้อนยุคแอคชั่นหรือแฟนตาซีก็มีครบทุกแนวที่แอปอ่านการ์ตูน iManga โหลดได้แล้วตอนนี้ทั้ง Play Store และ App Store รีบโหลดมาอ่านกันด้วยนะแถมตอนนี้ทางแอปยังจัดกิจกรรมลุ้นเงินสดฟรีและโทรศัพท์ vivo ที่หน้าเพจเพียงแค่โหลดแอป iManga แล้วให้ ห้า ดาวก็ได้ร่วมกิจกรรมแล้วกดดาวน์โหลดทั้งลิงก์แอปและกิจกรรมตรงคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้รู้จักกับจูลี่เด็กสาววัย สิบสี่ ปีที่เพิ่งจบชั้นมัธยมต้นเธอมีเพื่อนสนิทสุดซี้อย่างฮันนาเด็กสาวรุ่นเดียวกันซึ่งดูเหมือนในอีกไม่นานฮันนาก็จะไปเรียนต่อม.ปลายที่ต่างเมืองเพราะครอบครัวของเธอมีความจำเป็นที่จะต้องย้ายและมันก็สร้างความผิดหวังให้กับจูลี่เป็นอย่างมากด้วยเช่นกันมันจึงทำให้จูลี่ได้ตัดสินใจที่จะเชิญเหล่าแก๊งเพื่อนสาวไปงานปาร์ตี้ชุดนอนที่บ้านของเธอในวันเดียวกันรวมไปถึงการเชื้อเชิญสเตซี่สาวสุดป๊อปของรุ่นที่เคยเป็นเพื่อนสนิทของจูลี่สมัยประถมแต่ด้วยความที่สาวป๊อปมีแฟนเป็นรุ่นพี่ชั้นมัธยมปลายเธอจึงได้ปฏิเสธไปงานปาร์ตี้ของจูลี่และเลือกที่จะไปงาน high school dance ที่จัดขึ้นในคืนเดียวกันแทนในเย็นวันนั้นขณะที่จูลี่กับฮันนากำลังเดินผ่านโรงเรียนชั้นมัธยมปลายจูลี่ก็ยังคงบ่นตัดพ้อที่ปีแรกของ high school เธอจะไม่ได้อยู่ร่วมกับเพื่อนซี้พร้อมทั้งยังบอกต่อไปอีกว่าอีกหน่อยเธอคงต้องไปกินข้าวที่บริเวณใกล้ถังขยะและไม่มีโอกาสที่จะได้นั่งตรงวิวน้ำพุเป็นแน่และบทสนทนาของทั้งสองเพื่อนซี้ก็ทำให้ได้รู้ประเพณีของเด็กมัธยมปลายที่สร้างขึ้นต่อๆกันมาว่าถ้าหากใครเด่นหรือเป็นที่นิยมของโรงเรียนคนคนนั้นก็จะมีที่นั่งประจำข้างน้ำพุที่ใช้ไว้กินข้าวอย่างมีความสุขแต่ถ้าหากใครเฉิมหรือเป็นตัวเหยขี้แพ้คนคนนั้นก็จะมีที่ประจำข้างถังขยะนั่นเองและขณะที่จูลี่กำลังบ่นอย่างอดอาลัยตายอยากอยู่นั้นจู่ๆก็มีหนุ่มรุ่นพี่ชั้นมัธยมปลายหน้าตาดีอย่างสตีฟได้เล่นสเก็ตบอร์ดผ่านมาพอดีซึ่งเขาก็เป็นหนุ่มรุ่นพี่ที่จูลี่แอบชอบมาโดยตลอดแต่เขากลับไม่เหลียวมองมาที่เธอเลยแม้แต่น้อยหลังจากนั้นจูลี่ก็ได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับฮันนาเพื่อมาเตรียมปาร์ตี้ด้วยกันซึ่งแม่ที่ยังคงเห็นว่าจูลี่ยังคงเด็กเกินไปกับการจัดปาร์ตี้เพียงลำพังจึงได้กำชับกฎข้อห้ามมากมายรวมไปถึงการห้ามออกนอกบ้านในตอนกลางคืนโดยการไหว้วานให้พ่อเป็นคนทำหน้าที่ช่วยจับตามองแก๊งสาวๆเพราะในคืนนี้แม่ก็มีนัดออกไปข้างนอกกับเพื่อนด้วยเช่นกันเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าจูลี่มีพี่ชายสุดเฉิมอย่างเลนเขาเป็นหนุ่มมหาวิทยาลัยที่ดูไร้อนาคตและชอบทำตัวแปลกๆซึ่งระหว่างนั้นเรนก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านชั่วคราวด้วยเหตุผลเบื่อหน่ายกับชีวิตมหาลัยที่ดูจะจริงจังมากจนเกินไป ซึ่งเขาก็ได้บอกกับจูลี่ไปว่าชีวิตมัธยมปลายเป็นอะไรที่วิเศษที่สุดแล้วและจงอย่าลืมใช้มันให้คุ้มแต่ด้วยความที่เลนเป็นคนแปลกๆแถมยังชอบเปิดประตูเข้ามายืมเงินน้องสาวทำให้จูลี่ก็ไม่ค่อยชอบหน้าพี่ชายของตัวเองเท่าไหร่นักเธอตะโกนลั่นไปทั่วบ้านด้วยความไม่พอใจพร้อมบอกไปว่าตอนนี้เธอโตเป็นสาวแล้วและสิ่งที่อยากได้มากที่สุดคือลูกบิดประตูที่มีตัวล็อกเพื่อความเป็นส่วนตัวกับชีวิตเด็กสาวของตัวเองขณะเดียวกันที่สเตซี่สาวป๊อปกำลังนั่งรถกับแฟนหนุ่มเพื่อไปยังงานเต้นรำของโรงเรียนชั้นมัธยมปลายแต่เขากลับพาเธอมาอย่างสวนสาธารณะที่เงียบสงัดเตรียมตัวพร้อมเผด็จศึกสาวน้อยหลังจากที่ทั้งสองเคยสัญญากันไว้ว่าถ้าหากสเตซี่เรียนจบชั้นมัธยมต้นพวกเขาก็จะมีอะไรกันเป็นครั้งแรกซึ่งมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับเธอเป็นอย่างมากเพราะสเตซี่อยากเผยโฉมของตัวเองต่อหน้ารุ่นพี่ทั้งหลายในงานคืนนี้มากกว่าการมีอะไรกับแฟนหนุ่มหลังจากนั้นเธอก็ได้กล่าวปฏิเสธเขาทันทีจนทำให้แฟนหนุ่มเกิดอาการฉุนขาดกล่าวขอเลิกกับสเตซี่พร้อมทิ้งให้เธอเดินกลับบ้านไปอย่างไม่ใยดีส่วนสเตซี่ที่เสียฟอร์มและกำลังเซ็งจึงได้โทรหาเพื่อนกลุ่มสาวป๊อปและคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อเล่นสนุกซึ่งไม่นานสเตซี่ก็ได้โผล่มาที่บ้านของจูลี่พร้อมข้อเสนอที่พูดขึ้นมาว่าในคืนเดียวกันนี้แก๊งของลิสเพื่อนสาวสุดป๊อปอีกกลุ่มก็ได้จัดงานปาร์ตี้เช่นเดียวกันพวกเธอจึงได้ตัดสินใจที่จะยื่นเสนอเกมล่าสมบัติทำการแข่งขันกับกลุ่มของจูลี่เพื่อหาอะไรสนุกๆทำในคืนนี้สเตซี่พูดพร้อมยื่นกระดาษภารกิจให้กับเพื่อนๆได้ดูซึ่งในนั้นก็มีรายละเอียดประมาณว่าภารกิจแรกพวกเธอจะต้องนำเสื้อผ้าของตัวเองไปเปลี่ยนให้กับหุ่นลองเสื้อผ้าในร้านที่กำหนดไว้จากนั้นก็ต้องออกเดทกับผู้ชายในเว็บหาคู่และให้เขาเลี้ยงเครื่องดื่มในคลับที่มีชื่อว่าคอสโมภารกิจที่สามคือการขโมยกางเกงบ็อกเซอร์ของสตีฟฟิลิปและสุดท้ายก็แกะสติกเกอร์ของรถสายตรวจออกมาและโรงเรียนมัธยมปลายก็คือเส้นชัยโดยมีข้อแม้ที่ระหว่างทำภารกิจพวกเธอจะต้องถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันอีกด้วยฮันน่าที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ถามไปว่าถ้าเป็นฝ่ายชนะแล้วจะได้อะไรสเตซี่จึงได้พูดอย่างภาคภูมิใจว่าเป็นกางเกงในจีสติงรุ่น limited ของพวกเธอทำให้แก๊งเพื่อนสาวของจูลี่ได้กล่าวปฏิเสธขึ้นมาทันทีเพราะมันไม่คุ้มกับการที่ต้องแหกกฎของแม่ออกไปทำเรื่องเหล่านี้เพื่อกางเกงในตัวน้อยแต่แล้วฮันน่าก็นึกไอเดียบางอย่างขึ้นมาพร้อมยื่นข้อเสนอใหม่ไปว่าถ้าหากในคืนนี้กลุ่มของใครชนะเกมนี้ไปได้ที่นั่งบริเวณน้ำพุในตอนเปิดเทอมม.ปลายจะต้องเป็นของคนในกลุ่มนั้นซึ่งสเตซี่ก็ได้กล่าวยอมรับข้อตกลงในทันทีแต่จูลี่ที่ไม่มั่นใจก็ได้ดึงตัวของฮันน่าออกมาเพื่อพูดคุยเป็นการส่วนตัวจูลี่บอกไปว่าฮันน่าจะไม่ได้อยู่กับพวกเธออีกแล้วหลังจากจบคืนนี้และมันก็จะกลายเป็นจูลี่กับเพื่อนๆที่ต้องมารับกรรมแทนฮันน่าจึงได้บอกเหตุผลไปว่าทุกอย่างที่เธอทำเป็นเพราะอย่างน้อยจูลี่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ชิงที่นั่งตรงบริเวณน้ำพุและเธอก็เชื่อมั่นว่าสตีฟฟิลิปหนุ่มรุ่นพี่สุดฮอตที่จูลี่แอบชอบเขามาตั้งนานก็ต้องนั่งประจำอยู่ตรงนั้นแน่นอนและด้วยเหตุผลเหล่านี้มันจึงทำให้จูลี่ยอมใจอ่อนที่จะร่วมเล่นเกมนี้ไปอย่างง่ายดายหลังจากที่ทำข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วนั้นสเตซี่จึงได้นัดบอดกับผู้ชายในเว็บหาคู่ให้กับจูลี่โดยการใช้โปรไฟล์หลอกๆเขียนไปว่าจูลี่มีชื่อว่าจูนเป็นนางแบบชุดว่ายน้ำเธอจะผูกผ้าพันคอและสวมชุดเดรสสีแดงเพื่อไปนัดเดทกับเขา ไม่นานสเตซี่ก็ได้แปรพักไปอยู่กับแก๊งของลิสแต่ก่อนที่เรื่องทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้นจูลี่ได้เข้าไปยื่นข้อเสนอให้กับเรนพี่ชายที่กำลังนั่งจมปลักกับชีวิตไร้จุดหมายของตัวเองโดยการจ้างเขาด้วยคูปองอาหารร้านฮอทดอกกว่าห้าสิบใบเพื่อให้เขาช่วยคอยรายงานเรื่องของพ่อแม่และปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเมื่อทางสะดวกแบบไร้กังวลบวกกับพ่อที่ยังง่วนอยู่กับการเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำมันจึงทำให้เราสาวๆได้ปีนหนีออกทางหน้าต่างห้องนอนไปอย่างง่ายดายและแล้วภารกิจตามล่าหาสมบัติก็ได้เริ่มต้นขึ้นพวกเธอเร่งสปีดมาที่บ้านของลินซี่สาวตุ้ยนุ้ยในแก๊งที่แสนจะไม่มั่นใจในตัวเองเพื่อมาแอบเอารถไฟฟ้ากระป๋องของพ่อไปใช้ทำภารกิจนี้ซึ่งเหล่าสาวๆก็ต้องจำใจยอมนั่งอัดกันเป็นปลากระป๋องอยู่ในรถคันนั้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ด้วยเช่นกันเมื่อมาถึงห้างขายเสื้อผ้าในภารกิจแรกแก๊งของสเตซี่ก็ได้นำออกมาพร้อมเดินจากไปอย่างผู้ชนะขณะที่แก๊งของจูลี่ก็กำลังเร่งเข้าไปที่โซนหุ่นลองชุดของผู้หญิงแต่แล้วพวกเธอกลับพบว่าแก๊งของสาวๆก่อนหน้านี้ได้ล็อกประตูเอาไว้เพื่อถ่วงเวลามันจึงทำให้จูลี่กับเพื่อนๆจึงได้ตัดสินใจไปที่โซนหุ่นลองชุดของผู้ชายเพื่อทำการเปลี่ยนมันแทนจังหวะเดียวกันกับที่รปภได้สังเกตเห็นความผิดปกติจูลี่กับชาวแก๊งจึงได้แกล้งนิ่งยืนเป็นหุ่นอยู่ในห้องโชว์กันอย่างลุ้นระทึกจนพวกเธอสามารถเปลี่ยนชุดของหุ่นพร้อมถ่ายรูปได้สำเร็จแต่ก็ไม่วายที่เจ้าหน้าที่รปภจะเดินเข้ามาจับตาดูได้ทันทำให้เหล่าสาวๆต้องรีบวิ่งหนีออกมาพร้อมขังรปภไว้ในห้องหุ่นโชว์กันอย่างชุลมุนขณะเดียวกันที่บ้านของจูลี่แก๊งหนุ่มสเก็ตบอร์ดสุดเฮยที่นำโดยรัสเซลชายหนุ่มที่ชอบตามตื้อจูลี่โดยมุกสุดกวนแสนประหลาดของเขาก็ได้ทำการแอบปีนเข้ามายังห้องของเธอหลังจากที่เขาได้รู้ว่าในคืนนี้จูลี่กับเพื่อนๆได้มีปาร์ตี้ชุดนอนด้วยกันแต่แล้วพวกเขาก็ดันปีนเข้ามาผิดห้องและได้เจอกับพี่ชายของจูลี่ซึ่งเลนที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ตอบกลับมาอย่างใจเย็นว่าพวกนายปีนเข้ามาผิดห้องแล้วก่อนที่เขาจะปล่อยให้แก๊งเฮยเข้าไปที่ห้องนอนของน้องสาวได้อย่างง่ายดายซึ่งไม่นานพวกเขาก็ได้รู้ถึงภารกิจที่จูลี่ได้ออกไปทำกับเพื่อนๆหลังจากที่พวกเขาได้อ่านข้อมูลในคอมของจูลี่แต่จังหวะเดียวกันพอที่สังเกตเห็นว่าลูกสาวเงียบไปก็ได้ตัดสินใจเดินขึ้นมาตรวจดูความเรียบร้อยทำให้เหล่าชายหนุ่มที่แอบเข้ามากับเลนพี่ชายที่ต้องช่วยปิดบังเรื่องนี้จำเป็นต้องใส่วิกผมพร้อมแต่งชุดของเหล่าสาวๆพากันเต้นเพื่อปิดบังพ่อที่แอบเปิดประตูเข้ามาดูซึ่งพ่อที่ไม่ทันสังเกตก็ได้จากไปอย่างง่ายดายด้วยเช่นกันและเมื่อถึงภารกิจที่สองแก๊งของสเตซี่ก็ได้แอบปลอมบัตรประชาชนนำหน้าเข้าไปยังคลับอย่างผู้ชนะส่วนแก๊งของจูลี่กลับต้องผิดหวังเพราะพวกเธอไม่ได้เตรียมการเรื่องนี้มาซึ่งไม่นานแก๊งของเหล่าหนุ่มเหยสเก็ตบอร์ดก็ได้ตามมาสมทบและขณะที่ชาวแก๊งกำลังนั่งหมดหวังอยู่หลังร้านก็มีเจ้าหน้าที่เทคนิคกำลังเข็นของเข้าไปยังโซนเวทีซึ่งมันก็ทำให้ฮันน่าที่เห็นเช่นนั้นได้คิดแผนการบางอย่างขึ้นมาโดยการแอบเข้าไปในตู้เก็บเครื่องเสียงจนพวกเธอสามารถเข้าไปยังคลับได้สำเร็จแต่แล้วจูลี่ก็ได้เจอกับเซอร์ไพรส์ใหญ่เพราะคู่เดทของเธอดันเป็นครูประจำชั้นสุดเนิร์ดซึ่งเธอก็ไม่รอช้าที่จะถอดผ้าพันคอทิ้งเพื่อไม่ให้เขาสังเกตเห็นแต่ด้วยชุดเดรสสีแดงที่ดูสะดุดตาจนจูลี่ไม่สามารถหลบพ้นสายตาของเขาได้ทำให้เธอต้องเล่นบทนางแบบสาวจำเป็นโดยการอำพรางหน้าด้วยแว่นตากันแดดซึ่งสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นดังละครไทยหลังข่าวเพราะครูก็จับโป๊ะของเด็กสาวลูกศิษย์ได้ทันทีจูลี่ที่ไม่มีคำจะแก้ตัวจึงได้สารภาพความจริงกับครูไปทั้งหมดรวมไปถึงเรื่องการทำภารกิจแย่งชิงที่นั่งกินข้าวในโรงเรียน high school ต่อจากนี้และมันก็เกินคาดที่ครูหนุ่มกลับดันเข้าใจเด็กสาวเป็นอย่างดีพร้อมบอกไปว่าเขาไม่ได้แก่ขนาดที่จะไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้เพราะครูก็เรียนจบมาจากที่นั่นเหมือนกัน ฮันนาที่เห็นว่าครูรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว จึงได้เข้ามาแสดงตัว พร้อมขอร้องให้เขาเลี้ยงเครื่องดื่มเพื่อจบภารกิจในครั้งนี้ ซึ่งครูก็ยอมตกลงที่จะช่วย และถ่ายรูปเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน ก่อนที่เขาจะกล่าวอย่างน้อยใจ ถึงเรื่องการออกเดทว่าตัวเขาไม่ค่อยเป็นที่นิยมในกลุ่มสาวๆรุ่นเดียวกัน ฮันนาจึงได้ขออนุญาตปรับลุคให้กับครู โดยการถอดแว่นปลดเนคไทและปัดผมให้เขาดูเป็นคนสบายๆมากขึ้น ซึ่งมันก็ได้ผลทันตาเห็น เพราะจู่ๆก็มีหญิงสาวรุ่นเดียวกันกับครู ได้เข้ามากล่าวชักชวนให้เขาไปเต้นรำด้วยกันอย่างน่าประหลาดใจ ระหว่างที่จูลี่กับฮันนากำลังเร่งออกจากร้านเพื่อไปทำภารกิจต่อไป จูลี่กลับต้องพบกับเซอร์ไพรส์ใหญ่กว่าเดิม เมื่อเธอได้เห็นแม่ของตัวเองที่มาเที่ยวกับเพื่อนๆกำลังโชว์ลีลาเต้นอย่างสุดเหวี่ยงบนโต๊ะ ซึ่งมันก็ทำให้จูลี่รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอได้ล่วงรู้ความลับของแม่ที่แสนจะเจ้าระเบียบแบบแผน แต่เมื่อเวลาบีบเข้ามา และแก๊งของสเตซี่ก็ได้พากันออกไปแล้ว มันจึงทำให้ฮันนาเร่งผลักให้จูลี่ออกมาจากตรงนั้น จังหวะเดียวกันที่แม่ได้เดินออกมา และสังเกตเห็นผ้าพันคอที่หล่นอยู่ที่พื้นทำให้แม่เริ่มตังหงิดใจ ก่อนจะเดินออกมาด้านนอกเพื่อตามหาลูกสาว ซึ่งจูลี่กับเพื่อนๆที่ไหวตัวทัน ก็ได้เร่งไปซ่อนในถังขยะบริเวณนั้น หลังจากที่แม่ได้กลับเข้าไปในร้านแล้วนั้น จูลี่ก็รู้ดีว่าแม่ของเธอต้องโทรไปเช็คกับพ่อแน่นอน เธอจึงได้ขอพักครึ่งระหว่างทำภารกิจ โดยการเร่งกลับไปที่บ้านก่อนที่พ่อกับแม่จะรู้ทัน แต่รถเจ้ากรรมก็ดันถูกรถคันอื่นจอดปิดเอาไว้ จูลี่จึงได้ตัดสินใจ ขอยืมสเก็ตบอร์ดของรัสเซลซิ่งกลับไปที่บ้านด้วยความเร็วแสง และก็ดูเหมือนโชคจะเข้าข้าง เมื่อโทรศัพท์มือถือของแม่ไม่มีสัญญาณทำให้แม่จำเป็นต้องเข้าไปรอโทรศัพท์สาธารณะ ซึ่งมันก็ช่วยถ่วงเวลาได้อีกแรง และด้วยท่าทางการใช้สเก็ตบอร์ดสุดคล่องแคล่ว มันกลับทำให้จูลี่ดันไปสะดุดตาของสตีฟที่กำลังจอดรถติดไฟแดงอยู่ตรงนั้นเข้าอย่างจัง ไม่นานจูลี่ก็ได้กลับมาที่บ้านได้อย่างเฉียดฉิว ตรงจังหวะที่พ่อได้นำโทรศัพท์ปลายสายของแม่ขึ้นไปให้กับเธอพอดีพอดี แต่บทสนทนาของทั้งสองแม่ลูกก็ยังไม่ลงรอยกัน เพราะด้วยความไม่ไว้ใจของแม่ บวกกับภาพที่จูลี่ได้เห็นแม่เต้นบนโต๊ะ มันก็ยิ่งทำให้เธอไม่อยากที่จะพูดคุยกับแม่ของตัวเองเท่าที่ควร หลังจากนั้นเรนก็ได้เดินเข้ามาที่ห้อง พร้อมทิ้งตัวลงข้างๆน้องสาวด้วยท่าทางหมดแรง ที่เขาพยายามปิดบังเรื่องเหล่านี้อย่างสุดความสามารถ จูลี่ที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ขอให้พี่ชาย ช่วยปิดบังเรื่องนี้ต่อไปอีกสักหน่อย เพราะภารกิจของพวกเธอยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งเรนก็ได้บอกให้น้องออกไปเล่นเกมนี้ให้จบ พร้อมพูดทิ้งท้ายไปว่า อีกไม่นานชีวิตช่วงวัยรุ่นก็จบลงแล้ว จากนั้นจูลี่กับแก๊งเพื่อนก็ได้มายังบ้านของสตีฟ ขณะที่จูลี่กำลังย่องปีนเข้าไปที่บ้านของเขา เหล่าแก๊งสาวทีมของสเตซี่ก็ได้ขโมยกางเกงบ็อกเซอร์ของสตีฟออกมาได้แล้ว ซึ่งพวกเธอก็ได้ใช้จังหวะนี้โทรเรียกรปภให้มาตรวจตราที่บ้านของสตีฟเพื่อหวังกลั่นแกล้งและถ่วงเวลาของจูลี่เอาไว้ และเมื่อสเตซี่กับเพื่อนๆมั่นใจแล้วว่า พวกเธอต้องชนะเกมนี้แน่นอน ก่อนจะไปยังโรงเรียนมัธยมปลาย ที่เป็นเส้นชัยของภารกิจ สเตซี่จึงได้เสนอให้เหล่าเพื่อนๆแก๊งสาวป๊อปไปหาเครื่องดื่มเย็นๆที่ร้านคาเฟ่กินกันก่อน ด้วยความคิดที่ว่าอีกนาน ทีมของจูลี่จะตามพวกเธอได้ทัน ระหว่างนั้นสตีฟที่เกิดอาการสนใจสาวรุ่นน้องอย่างจูลี่ก็ได้กลับมาที่บ้านเพื่อเตรียมตัวไปงานเต้นรำของโรงเรียน ซึ่งเขาก็ไม่ลืมที่จะหยิบหนังสือรุ่นสมัยมต้นขึ้นมาดู และบอกกับเพื่อนไปว่าจูลี่พอโตมาก็ดูโอเคเหมือนกัน เธอมีความสนใจที่แตกต่างจากสาวทั่วไป แถมยังชอบเล่นสเก็ตบอร์ดเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ชายหนุ่ม เริ่มที่จะสนใจในตัวของเธอ และจังหวะที่จูลี่เข้ามาที่บ้านได้แล้วนั้น เธอก็รีบเดินหลบเข้าไปแอบในห้องน้ำแต่แล้วสตีฟก็ได้เข้ามาเพื่อเตรียมตัวอาบน้ำเขาถอดเสื้อผ้าออกทุกชิ้น ส่วนจูลี่ก็แอบมองจนแทบละสายตาไม่ได้ พร้อมความคิดที่มีในหัว ว่าเธอจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร ขณะเดียวกันแก๊งเพื่อนของจูลี่ก็กำลังพยายามหาปลั๊กไฟเพื่อชาร์จรถไฟฟ้ากระป๋องของลินซี่แต่แล้วพวกเธอก็ดันพลาดท่าทำรถหลุดออกจากมือที่กำลังเข็นไหลลงเนินไปชนกับรถสายตรวจของรปภเข้าอย่างจังและด้วยเสียงที่ดังมันก็ทำให้สตีฟออกมาจากห้องน้ำเพื่อมาดูสถานการณ์จูลี่จึงได้ใช้จังหวะนี้คว้าบ็อกเซอร์ที่ถอดทิ้งไว้เร่งหนีออกมาได้สำเร็จในตอนนี้เพื่อนๆพากันหลบเจ้าหน้าที่สายตรวจส่วนจูลี่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ได้ปีนรั้วบ้านของสตีฟออกมาทำให้เจ้าหน้าที่ได้เดินเข้าไปสอบถามเธออย่างน่าสงสัยก่อนที่เขาจะขอเบอร์โทรศัพท์บ้านของจูลี่เพื่อรายงานผู้ปกครองและด้วยความจนมุมมันก็ไม่สามารถทำให้เธอเลี่ยงเขาได้แต่ก็เหมือนฟ้ามาโปรดเมื่อเรนพี่ชายได้ช่วยจูลี่เอาไว้อีกครั้งเขาได้รอ standby รับโทรศัพท์ของที่บ้านเพื่อกันไม่ให้พ่อเข้ามารับแถมยังต้องคอยใส่ส้นสูงเดินเต้นไปมาอยู่บนห้องเพื่อไม่ให้พ่อสงสัยอีกด้วยจูลี่ได้กล่าวขอบคุณพร้อมแลกกับการจ่ายเงินให้พี่เดือนละห้าสิบดอลลาร์เป็นเวลาสามเดือนซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่รปภกำลังง่วนอยู่กับจูลี่อยู่นั้นเหล่าแก๊งหนุ่มเฮยก็ได้แอบเจาะยางรถสายตรวจส่วนสาวๆก็ได้ใช้จังหวะนี้ขึ้นรถกระป๋องที่มันแทบจะไม่มีรอยบุบใดๆขับหนีออกมาพร้อมตะโกนให้จูลี่รีบวิ่งขึ้นรถมาด้วยกันและก่อนที่จะวิ่งจากไปจูลี่ก็ไม่ลืมที่จะดึงขโมยตรารถสายตรวจออกมาเมื่อเหล่าแก๊งของสเตซี่ได้รู้ว่าทีมของจูลี่ตามมาทันพวกเธอแล้วทั้งสองทีมก็เริ่มแย่งชิงแข่งรถให้ไปถึงเส้นชัยกันอย่างจ้าละหวั่นและในเหตุการณ์นี้มันก็กลับกลายเป็นว่าทั้งสองทีมได้ทำเวลาเสมอกันฮันน่าจึงได้เสนอไปว่าเราควรจะใช้ที่ร่วมกันแต่แก๊งสาวป๊อปก็ได้กล่าวปฏิเสธพร้อมแสดงท่าทางรังเกียจก่อนที่จะได้ข้อสรุปและตกลงกันใหม่ว่าในงานเต้นรำของรุ่นพี่ในคืนนี้หากใครเอามงกุฎมาได้ก่อนเป็นคนแรกทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปในทันทีหลังจากนั้นสเตซี่ก็ได้เข้ามาเห็นภาพบาดใจเพราะแฟนเก่ารุ่นพี่ที่เลิกกันไปไม่กี่ชั่วโมงกำลังสวีทหวานกับสาวรุ่นพี่คนหนึ่งแต่เมื่อเธอเข้าไปเปิดศึกแย่งชิงตบตีสเตซี่ก็ได้พบว่าแท้จริงแล้วเธอก็เป็นแค่ตัวสำรองของเขาขณะเดียวกันรัสเซลหนุ่มเหยประจำแก๊งก็ได้เดินเข้ามาพร้อมบอกกับรุ่นพี่ไปว่าถ้าเป็นเขาเขาคงยกสเตซี่ไว้เทิดทูนเพราะเธอเป็นถึงสาวป๊อปของโรงเรียนซึ่งด้วยประโยคนี้มันก็ทำให้สเตซี่มองรัสเซลแตกต่างไปจากเดิมและเมื่อการแข่งขันเต้นชิงถ้วยรางวัลมาถึงเหล่านักเรียนก็ต่างพากันเต้นรำออกลีลากันอย่างสุดเหวี่ยงสเตซี่ได้ร่วมเต้นรำกับรัสเซลอย่างสนุกสนานซึ่งมันก็ทำให้เธอได้ถ้วยรางวัลไปอย่างง่ายดายและทั้งสองก็ได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเมื่อการประกาศ king กับ queen มาถึงผลปรากฏว่าเพื่อนรุ่นพี่ของแก๊งสาวป๊อปได้เป็น queen ส่วนสตีฟหนุ่มสุดฮอตก็ได้เป็น king ตามที่ทุกคนคาดหวังไว้พวกเขามีมงกุฎสวมอยู่ที่หัวซึ่งมันก็สร้างความมั่นใจให้กับทีมของสเตซี่ว่าพวกเธอจะต้องขอมงกุฎจากเพื่อนรุ่นพี่มาได้แน่นอนแต่แล้วสตีฟที่อยู่บนเวทีก็ได้ประกาศตามหาตัวของจูลี่เพื่อขอเธอเต้นรำซึ่งมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับจูลี่อยู่ไม่น้อยและไม่นานทั้งสองก็ได้ร่วมเต้นรำกันอย่างมีความสุขพร้อมกับสตีฟที่ได้ถอดมงกุฎสวมให้กับเธอเป็นอันว่าทีมของจูลี่ได้ชนะภารกิจนี้ไปโดยปริยายหลังจากจบงานจูลี่ได้พูดคุยทำความรู้จักกับสตีฟหนุ่มในฝันที่ตัวเธอเองก็แทบจะไม่เชื่อว่าเขาจะสนใจและเมื่อสตีฟได้เห็นความน่ารักเป็นธรรมชาติของจูลี่ทั้งสองก็เกือบเคลิ้มที่จะได้จูบกันแต่แล้วพี่ชายก็ได้โทรมาขัดจังหวะเอาไว้เขาบอกให้น้องสาวเร่งกลับบ้านโดยด่วนเพราะในตอนนี้แม่กำลังจะมาถึงบ้านในอีกไม่ช้า ทำให้เหล่าแก๊งเพื่อนสาวต้องเร่งกลับบ้านของจูลี่กันอย่างไม่คิดชีวิต และเมื่อมาถึงบ้าน พวกเธอก็ได้พบว่าซุ้มดอกไม้ที่ไว้ใช้ปีนไปอย่างหน้าต่างห้องนอน ได้พังทลายลงไปเสียแล้ว หลังจากที่แก๊งหนุ่มเหยได้แอบปีนขึ้นห้องไปเมื่อคราวก่อนทำให้จูลี่เร่งบอกให้เพื่อนๆไปยังบ้านต้นไม้เพื่อหวังจะปีนเชือกเข้าไปแทน แต่แล้วต้นไม้ที่รับน้ำหนักไม่ไหว ก็ได้เอนตกลงมา ซึ่งมันก็ตรงกับหน้าต่างห้องนอนพอดีทำให้ในเหตุการณ์นี้จูลี่กับเพื่อนๆก็สามารถกลับมาที่ห้อง และแกล้งนอนหลับกลบเกลื่อนพ่อกับแม่ที่เข้ามาเช็คได้ทันเวลาข้ามเส้นตายไปได้อย่างเฉียดฉิว เช้าวันถัดมาแม่ได้เข้ามาถามอย่างเปิดใจกับจูลี่ว่าเมื่อคืนลูกไปไหนมา พร้อมหยิบผ้าพันคอเจ้าปัญหาให้ดูอย่างสงสัย จูลี่ที่ไม่สามารถอ้างเหตุผลใดๆได้อีกต่อไป จึงได้บอกความจริงทุกอย่างกับแม่ รวมไปถึงเรื่องที่นั่งกินข้าวในโรงเรียนมปลาย ที่มันไม่ได้สำคัญว่าใครจะนั่งตรงไหน แต่มันสำคัญว่าใครนั่งอยู่ตรงนั้นต่างหาก แม่เริ่มเปิดใจยอมรับลูกสาวที่กำลังจะโตขึ้น ซึ่งความจริงแม่เพียงแค่กลัวว่าลูกสาวจะรักเธอน้อยลง จูลี่จึงได้บอกไปว่าเธอยังอยู่ที่เดิม เป็นเด็กสาวตัวน้อยของแม่อยู่เสมอ สองแม่ลูกปรับความเข้าใจกันใหม่อีกครั้ง ก่อนที่แม่จะยื่นลูกบิดประตูที่มีตัวล็อกให้กับจูลี่ เพื่อบอกเป็นนัยๆว่าถึงเวลาที่ลูกต้องเติบโต และแม่ก็เชื่อใจลูก หลังจากนั้นเพื่อนๆ ก็ได้ทยอยกลับกันไป และมันก็ถึงเวลาล่ำลาเพื่อนซี้อย่างฮันนา จูลี่ยังคงกล่าวตัดพ้อที่เธอจะไม่ได้อยู่กับเพื่อนรัก ส่วนฮันนาก็กล่าวให้กำลังใจว่าทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน ทั้งสองสวมกอดกันทั้งน้ำตา ก่อนที่จะแยกย้ายจากกันไป ฮันนาได้ทิ้งมิตรภาพสุดท้าย โดยการร่วมทำภารกิจหาที่นั่งที่ดีที่สุดให้กับจูลี่ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ของนักเรียนมปลายได้อย่างหมดห่วง และเมื่อจูลี่ได้กลับมาที่ห้องนอน เธอก็ได้พบกับเซอร์ไพรส์ใหญ่อีกครั้ง เพราะสตีฟได้แอบปีนบ้านต้นไม้ขึ้นมา เขายังคงสนใจในตัวของเธอ ซึ่งทั้งสองก็ได้เริ่มสานสัมพันธ์ความรักครั้งใหม่ด้วยกันอย่างหวานซึ้ง ไม่นานช่วงเปิดภาคเรียนก็มาถึง แก๊งสาวป๊อปผู้พ่ายแพ้ก็ต้องจำใจยอมรับชะตากรรม นั่งกินข้าวตรงบริเวณที่ทิ้งขยะ ซึ่งมันก็ได้สร้างความยากลำบากให้กับพวกเธอเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสเตซี่ที่ไม่สามารถทำใจกินอะไรได้ลง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ